ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมอัปเดตให้ช้าหรือเปล่านะ อ่ะ นี่เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครกรอบทองนะครับ เป็นตัวละครสุดท้ายนะครับของ wave นะ นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวละครสาย support นะครับ ตามที่เราเนี่ยคาดเดากันไว้นะครับ แต่ว่าตัวละครที่เขาทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับ คือผิดไปหน่อยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นตัวของแม่ถังซานนั่นเองนะ นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวของแม่ถังซานร่างตัวของร่างเทพหรือเปล่านะครับ อ่ะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเขาแปลมาว่าเป็นร่างอ่ะตัวของเทพีอะไรสักอย่างนะครับเทพีแห่งชีวิตนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ skill แบบคร่าวๆกันสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวของอาอินร่างเทพเนาะนะครับอ่ะตัวของ skill แรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการฮิวเพื่อนนะครับที่เลือดต่ำสุดนะครับอ่าถ้าแบบว่าเป็นตอนที่เราแบบยังไม่เข้าสู่กายแท้เนี่ยนะครับ ก็จะฮิวประมาณหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าถ้าตอนที่แบบเราเข้าสู่กายแท้เนี่ยก็จะฮิวประมาณสองคนนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราฮิวไปแล้วเนี่ยนะครับ คือเราจะได้ตัวของ buff โจมตีด้วยนะนะครับอ่าจะเป็นตัวของ buff อ่าโจมตีนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายด้วยนะครับอ่าถือว่าดีเลยนะนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของ skill ที่สองเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวของ skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการฮิวเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับอ่าก็จะฮิวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ตอนที่เราเข้าสู่กายแท้นะครับ แต่ว่าถ้าตอนที่เรายังไม่เข้าสู่กายแท้เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากที่เราฮิวไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตัวของ buff ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของ buff เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยคือสองแบบนะครับ ก็จะเป็นตัวของฮิวข้างบนตรงนี้นะนะครับ กับตัวของ buff ดูดซับนั่นเองนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวของฮิวเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะอ่าฮิวแล้วคือเพิ่มตัวของ Max เอช พี ได้ด้วยนะนะครับ ถ้าเราแบบฮิวเกินเลือดไปแล้วเนี่ย สมมติว่าถ้าตัวของเลือดของเราเนี่ยมันเต็มใช่ไหมนะครับ คือมันจะเอาส่วนเกินเนี่ยนะครับ แปลงเป็นตัวของเลือดให้กับเรา ซึ่งก็จะบวกตัวของเลือดให้กับตัวละครไปเลยเนี่ยนะครับ คือมันตันสูงสุดเนี่ยคือประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือถ้าแปลผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยละกันนะนะครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นตัวของ buff อ่าดูดซับเนี่ยนะครับคือถ้าตัวของทีมเราเนี่ยนะครับอยู่ในตัวของสถานะดูดซับนะครับหรือว่าได้ตัวของ buff ดูดซับมาเนี่ยนะครับหลังจากแบบแต่ละ turn เนี่ยนะครับคือเราจะสร้างความเสียหายจริงนะครับเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดของเราเองนะครับให้กับตัวของศัตรูนะครับแบบสุ่มสองคนนะครับเราก็จะดูตัวของอ่าซับความเสียหายนะครับมาเป็นตัวของเลือดของเราเองด้วยนะครับเมื่อเราจบ turn นะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าซึ่งตัวของ buff มันจะอยู่ประมาณสอง turn ถูกไหมนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ skill ที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของ skill passive ของตัวละครนะครับก็จะเกี่ยวกับตัวของพันธมิตรทั้งหมดด้วยนะนะครับก็เมื่อเราเนี่ยเข้าสู่สถานะกายแท้ครั้งแรกใช่ไหมนะครับคือเราจะลดความเสียหายสุดท้ายของพันธมิตรเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อจบแต่ละรอบเนี่ยนะครับคือตัวของพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะได้รับตัวของการรักษานะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีนั่นเองนะนะครับแล้วก็เราจะได้ตัวของ buff มาด้วยนะครับประมาณหนึ่ง turn นะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยนะครับก็จะเก็บสะสมได้นะนะครับนี่อ่าสองอันนี้เลยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มตัวของความเสียหายสุดท้ายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถเก็บได้สูงสุดเนี่ยคือห้า stack นะครับก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะนะนะครับแล้วก็ตัวของอี buff หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการลดความเสียหายขั้นสุดท้ายนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถเก็บได้ครบสูงสุดเนี่ยคือห้า stack เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเก็บตัวของ stack อันนี้เนี่ยได้อีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันจะแปรเปลี่ยนตัวของ buff อันใหม่มามั้งนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะนะครับก็เขาบอกมาว่าถ้าเราแบบใช้ตัวของ buff ตัวนี้อีกหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตัวของ buff เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอีก buff หนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคือ buff อะไรยังไงนะครับเขาไม่ได้แบบเขียนบอกเอาไว้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าหากแปลได้แบบไม่ดีนะครับก็คร่าวๆเนี่ยพามาดูนะครับผมว่าตัวละครใหม่เนี่ย skill เนี่ยคร่าวๆนะครับเป็นยังไงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มตัวละครใหม่กันสักหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะสุ่มเก็บสะสมเอาไว้สักหน่อยนะครับนี่อ่าซึ่งน่าจะมีตั๋วพอนะครับอ่านี่เลยนะครับ skill เนี่ยถือว่าสวยงามมากๆนะครับนี่โอ้โหเป็นไงนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมอือหือถือว่าเด็ดนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการอ่าสุ่มไปเลยนะครับหนึ่งการันตีเนาะนะครับไป ไล่เก็บสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าการันตีแรกเนี่ยจะออกหรือเปล่านะครับหมุนติ้วๆโอเค เกลือ ไปครับ skip เลย มาการันตีแล้วอันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะออกไหม นะครับผมตัวละครใหม่ของเรานะ มา มาหรือเปล่า ปึ๊บ เดี๋ยวผม skip เลยดีกว่าเนาะ โบเข้ามาโอเคโอ้โหได้เป็นตัวของโพซิซีครับก็ไม่ออกนะ ไปครับการันตีสองลุยเลยเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบว่า ห้าสิบทีเลยไหมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมกดไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า เผื่อรอบนี้ออก โอเคไม่ออก ส่วนใหญ่ผมน่าจะโดนการันตีนะทรงนี้ มา อันนี้ก็การตีนะทุกคน โดนการตีอีกแล้วนะครับผม มาหรือเปล่า แต่ว่าการตีนี้เนี่ยน่าจะมานะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยคือสองการตีก็การตีตัวใหม่ละนี่นะครับ แสงสีทองนะนะครับผมก็น่าจะมาแล้วแหละนะครับ skip เลย โอเคนะครับ ก็ได้เป็นตัวละครใหม่มานะครับ ก็จะเป็นตัวของอาอีนั่นเองนะนะครับร่างเทพนั่นเองนะครับอ่าซึ่งก็ skill เราก็พาไปดูแบบคร่าวๆมาแล้วนะนะครับ เก็บของก่อน อ๋อ มาประมาณ สอง วันแล้วนะครับ ก็อัปเดตให้ช้าไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะ พามาดูแบบคร่าวๆเฉยๆนะครับผมมาซื้อตั๋วเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อแบบว่าต้องไปเปิดตัวละครใหม่ด้วยนะนะครับผมโอเคก็คร่าวๆเลยนะครับ มีแค่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ skill ความสามารถทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะนะครับ แต่ว่าอาจจะยังแบบไม่ได้รีวิวให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูแบบในลงในไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับคร่าวๆเฉยๆเนาะนะครับ ก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะดูนะนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตตัวของตัวละครใหม่ให้กับเพื่อนๆดูนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับว่ามีตัวละครอะไรใหม่เข้ามานะครับ ประมาณนี้นะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ